สวัสดีค่ะ การเข้าสวนทำสวนเป็นสิ่งที่ ได้ประโยชน์และมีความสุขสำหรับป้านะคะ ป้าจะมาเล่าให้ฟังแบบนี้ ป้าก็จะมีแนวทางความคิดของป้านะคะ ว่าป้าจะทำอย่างไรในการที่ทำสวนเนาะ สวนของป้าส่วนใหญ่ป้าจะเข้าอยู่ สองคนกับน้องนะคะ น้องเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าเขาก็ทำงานเขาป้าก็ไปทำงานประจำเหมือนกันนะคะ ในส่วนของป้าก็มีสองไร่นะคะ ตอนนี้ทำแบบไหนป้าถึงทำสวนได้ การทำสวนไม่มีสูตรตายตัวค่ะ สูตรใครก็สูตรมันจริงๆนะคะ แต่ระยะที่การทำสวนส่วนใหญ่ป้าจะลงตอนเช้าๆนะคะ อากาศจะดีมากๆ รับอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าช่วงเย็นก็นิดหน่อยไม่ไม่ไม่ค่อยมีเวลานะ เหนื่อยมาแล้วเราก็ต้องพักเนาะ เราสูงอายุแล้วเหนื่อยมาเราก็ต้องพัก ตอนเช้ามีพลังงานที่ดี เพราะว่ากลางคืนเราพักผ่อนเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ กลางคืนเราก็คิดว่าตอนเช้าเราจะมาทำอะไรเนาะ เออทำอะไรได้บ้างหนึ่งสองสามคิดไปตั้งแต่กลางคืนเลยอ๋อวันนี้เมื่อวานนี้มีเด็กเขาเก็บหญ้ามาให้ใช่ไหมคะ เก็บหญ้ามาให้แบบนี้ เขาตัดหญ้าเขาเก็บมาให้โอ้เราก็รู้สึกดีใจขอบคุณเขาเนาะขอบคุณเขาแล้วเราก็จะมาทำยังไง ป้าก็ทำล็อกไว้แล้วค่ะเนี่ยอย่างนี้ ป้าก็ทำล็อกไว้แล้วล็อกนี่คืออะไรล็อกในต้นกล้วยของป้านั่นเองนะคะตัดกล้วยมาแล้ว ทำอย่างไรตัดกล้วยมาแล้วก็เอาใบไปวางตรงกลางแล้วก็เอาต้นของกล้วยเนี่ยค่ะวางเป็นอ่าคล้ายๆทำแปลงเราจะได้มีประโยชน์จากต้นกล้วยตรงนั้นนะคะ เอ่อกล้วยใบกล้วยมีประโยชน์หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะคุมดิน ทำห่อขนม หรือว่าก้านของเขาเนี่ย ถ้าเราจะปลูกถั่วฝักยาวนะคะเนี่ยเราก็ฉีกอย่างนี้ เอาใบเขาไปทำปุ๋ยปุ๋ย เนาะ แล้วก้านของเขาทำอะไรได้ทำเชือกค่ะทำเชือกลงมา ทำเชือกลงมาเราไม่ต้องไปซื้อซื้อไม้ไม้ค้างถั่วไม้เอ่อที่แพงๆนะคะที่เขาขายเป็นมัดๆน่ะเราก็ซื้อมาแถวหนึ่งเราก็ซื้อมาสักสี่อันก็พอแล้วเราก็มัดโยงโยงตรงปกติค้างถั่วเขาจะทำเป็นเชือกใช่ไหมคะป้าก็ยังไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะเดี๋ยวปลูกถั่วจะทำให้ดูเพราะว่า อ่าถ่ายคลิปก็ถ่ายคนเดียวส่วนใหญ่จะถ่ายคนเดียวเราก็จะค่อนข้างจะต้องต้องหาจังหวะเวลานิดนึงเนาะเอางี้ไปมัด ติดกับค้างถั่วเอ่อติดกับเชือกที่เราขึงในสี่ต้นนั้นนะคะแล้วก็เอาต้นนี้มาวางกับต้นถั่วฝักยาว แค่นี้เราก็ประหยัดการซื้อไม้ได้ตั้งเยอะเพราะว่าใบกล้วยหรือก้านกล้วยหรือต้นกล้วยมีประโยชน์ทั้งหมด แล้วแต่วิธีคิดการลงมือทำของเราเนาะ ป้าก็จะนำเนี่ย ไม้เนี่ยแหละค่ะมากั้นตรงต้นกล้วยไม่ให้มันต้นกล้วยกลิ้งแล้วเราก็เอาใบหญ้ามาทับมาทับมาทับให้เป็นแปลง ใต้บนใบไม้เนี่ย เราก็คุมดินเอาไว้ใต้ดินก็จะมีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ที่เรามองไม่เห็นหรือไม่ก็ถ้าเราเอาขี้วัวมาทับอีกทีเนี่ยเอาใบไม้ลงไปแล้วใช่ไหมคะเอาขี้วัวลงมาทับใบกล้วยก่อนก็ได้ใบกล้วยลงไปก่อนอันดับแรก อันดับที่สองชั้นที่สองเราก็เอาขี้วัวลงไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ขึ้นมากินขี้วัวขี้วัวในจุลินทรีย์กินใบไม้กัดกินใบไม้ให้ย่อยสลายได้ แล้วก็ เราก็เอาดินที่เราหมักแล้ว มาทับบนขี้วัวอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ชั้นนั้นคือชั้นที่สามที่เราจะทำปลูกผักได้ง่ายมากๆแล้วก็เอ่อต่อไปถ้าเราปลูกผักล้มลุกอย่างเช่นปลูกฟักทองอย่างนี้นะปลูกฟักทองนะคะปลูกฟักทองป้าไม่ได้ย้ายโทรศัพท์ไปนะปลูกฟักทองอย่างนี้บนแปลงนี้ป้าก็ทำไปแล้วนะคะ บนแปลงนี้ป้าก็ทำไปแล้วนะคะเพราะว่า ระยะเวลาที่ฟักทองเขากำลังเก็บลูก กำลังได้ผลผลิต ระยะเวลานั้นเนี่ยคือการหมักดินของเราหมักปุ๋ยของเรา พอเราเก็บเกี่ยวฟักทองเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถ เก็บเกี่ยวปุ๋ยผลผลิตของเรานำไปจำหน่ายได้อีกเห็นไหมคะโชคสองต่อคือปลูกผักได้ได้ปุ๋ยด้วย ก็ อยากจะมาเล่าสู่ฟังประมาณนี้นะคะ การเกษตรไม่มีสูตรตายตัวมีแต่สูตรของใครสูตรของมันแล้วแต่เราจะคิด ทำอะไรมีความสุข เราก็ทำ ทำอะไรสนุกเราก็ทำทำแล้วไม่เหนื่อยจงทำไปเถอะค่ะทำแล้วมีประโยชน์กับตัวเรา ส่งความสุข ส่งพลังบวกส่งความคิดที่ดีส่ง mindset ดีๆ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสำเร็จประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องที่หวังไว้นะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปป้าลองจนจบขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ